สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับต้อนรับสู่การปรุงกินกับอาเล็กกันอีกวันนี้นะครับพาท่านมาต้มตีนวัวกับช่อมาลีกับใบชะมวงนะครับครับพี่น้องครับที่ช่วงเรากำลังตุ๋นนะครับเราตบวัวข่าใส่ไปสองวัวนะครับหอมแดงต้องรามวัวแล้วก็ตามไปด้วยตะไคร้ต้องรามตอนนะครับทำการตุ๋น รอให้จนน้ำแห้งนะครับนี่เราตุ๋นด้วยไม้ฟืนวันนี้จ่ายแก๊สไม่ได้พี่น้องครับเปลืองนะครับตีนวัวเหนียวไว้ทุกนานหลังจากนั้นพอว่าเปื่อยได้ทีเราเติมน้ำลงไปปรุงรสกันครับ
ชิมแรกก่อนที่รสชาติพอปันเปื้อ อืม เริ่มที่ได้แรกออกแล้วพี่น้องครับ แล่ที่ครับท่านผู้ชมปรุงคลักๆเลยครับนี่ นี่ มามาครับพี่น้องครับเราเติมน้ำกันครั้งนี้ก็คือปล่อยให้เกือบแห้งนะครับแล้ว
ปรุงรสด้วยเกลือนะครับพี่น้องครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเท่านั้น
ตีนวัวนะครับต้มตุ๋นใบชะมวง จนได้เป็นวุ้นนะครับนะ
มาครับพี่น้องครับช่วงที่เรากำลังต้มเดี๋ยวเรามาเอาใบชะมวงกันก่อนสักเดียวเราก็ใส่ใบชะมวงเคี่ยวเพื่อให้ได้กลิ่นรส ความหอมของใบชะมวงนะครับ
ใบม่วงนะครับเราเก็บมาเสร็จเรียบร้อยมัดแล้วทีนี้ก็เราทำการร่มสักนิดร่มรอได้ครับพี่น้องครับเพื่อให้มีความเปรี้ยวออกมาให้มากนะครับนี่ร่มข้างๆขาแบบนี้เลยครับ เอาแบบธรรมชาติกันเลย
พี่น้องครับนี่แหละวิธีตายแท้ๆนะครับการต้มตีนวัวหรือกระดูกวัวตามห้างต่างๆ
นี่ครับพี่น้องครับเราก็ใส่ใบม่วงนะครับเพื่อทำการตุ๋นตีนวัวครับช่อมาลีนะครับให้ได้ความเปื่อยเหมือนวุ้นแหละครับเวลาตักกับช้อน หมายความว่าตัดทีเดียวมันก็ขาดไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเปื่อยปลุยกันนะ เนี่ย ตามกันไปดูนะครับตามไปชมกันในตลอดคลิปนะครับว่าเปื่อยขนาดไหนตีนวัววันนี้นะครับ มาชิมกันก่อนครับ ว่าปลุยว่าเปื่อยเป็นวุ้นหรือยัง นี่ อืม มามามาครับมา ชิมกันก่อน เลยทีครับนี่ เอ็นนะครับนี่เอ็นเอ็นเอ็น นี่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 ช่อมาลีครับเลยที หอมครับหอมมากๆหอมใบชะมวงสุดยอดชิมดูกันนะครับ ร้อนเหลือเกิน ปากพองแม็ดเลย อือหือ อืม เนียมสุดยอดครับเนียบ
สุกเลยครับสุกเลยครับพี่น้องครับ อ้อมพี่น้องเออหายกลิ่นธรรมชาตินะครับความหวานของ ใบชะมวงนะครับพี่น้องครับ อ้ายจะเป็นกับแกล้มหรือกินกับข้าวนะครับนี่แหละที่ช่อมาลีก้อนๆนะครับเอ่อที่กากิตีนมันครับที่อุ้งตีนมันเลยแหละสุดยอดนะครับตรงนี้ อ่าเขียวนึบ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 ได้แรงพี่น้องเออ ครับกระทุกออกทุกใจคลิปฝากกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจจุดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของ Cooking Eating นะครับ with Alex หรือปรุงกินกับ Alex นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ